บทที่ สิบสอง พันธุศาสตร์ เป็นการส่งต่อลักษณะต่างๆ จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ผ่านสารพันธุกรรมที่มียีน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หลากหลายบนทางโครโมโซม ภายในนิวเคลียสของเซลล์สิ่งมีชีวิต โครโมโซม พบในนิวเคลียสของยูแคริโอตหรือบริเวณนิวคลีออยด์ของโปรแคริโอต ประกอบขึ้นจากกรดนิวคลีอิก ชนิด ดี เอ็น เอ กับโปรตีน ซึ่งในมนุษย์เป็นโปรตีนชื่อว่าฮิสโตน ทำหน้าที่เก็บและถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ย่อมาจากกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก มีลักษณะสายเกลียวแบบบันไดเวียนในมนุษย์ แบบวงแหวนในสิ่งมีชีวิตพวกโปรคาริโอต เป็นสารพันธุกรรมภายในของโมเลกุลที่มียีนเป็นหน่วยย่อย ยีน เป็นบริเวณหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่กำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิต และสามารถส่งต่อไปยังอีกรุ่นหนึ่ง ถัดไปผ่านเซลล์สืบพันธุ์ได้ แบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ ยีนเด่น เป็นยีนที่มีลักษณะของยีนเด่นเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะแท้ หรือพันทาง ลักษณะที่ใช้จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เช่นตัว พี พิมพ์ใหญ่ ยีนด้อย เป็นยีนที่จะแสดงออกก็ต่อเมื่ออยู่ในภาวะพันธุพันธุ์แท้เท่านั้น พี เล็ก พี เล็ก ใช้ลักษณะเป็นตัวพิมพ์เล็ก เช่น ตัว พี พิมพ์เล็ก จีโนไทป์ เป็นรูปแบบของยีนที่อยู่กันเป็นคู่ โดยแต่ละคู่ของยีนได้มาจากเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ ใช้ตัวลักษณะภาษาอังกฤษเป็นลักษณะเช่น ตัว พี พิมพ์ใหญ่และตัว พี พิมพ์ใหญ่ พี พิมพ์ใหญ่และ พี พิมพ์เล็ก พี พิมพ์เล็ก และก็ พี พิมพ์เล็ก ฟีโนไทป์ ลักษณะต่างๆหรือข้อมูลของยีนที่แสดงออกมาให้เห็นได้ เช่น ความสูง และสี โลคัส เป็นชื่อเรียกตำแหน่งต่างๆบนโครโมโซมที่มียีนอยู่ อัลลีล ยีนที่อยู่บริเวณโลคัสของโครโมโซมคู่ที่เหมือนกัน ในตำแหน่งเดียวกัน ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะเดียวกัน อัลลีลจะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้ เช่น อัลลีลเด่น หรืออัลลีลด้อย ปกติของปกติแล้วยีนที่กำหนดลักษณะหนึ่ง จะถูกควบคุมโดยอัลลีลสองอัลลีล แต่บางครั้งมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า มัลติเพิลอัลลีล เป็นการที่ยีนหนึ่งตัวซึ่งควบคุมลักษณะหนึ่งนั้น มีหลายอัลลีลเข้ามากำหนดเช่น ระบบเลือด เอ บี โอ มีสามอัลลีล โฮโมไซกัสยีน คู่ของยีนที่มาเข้าคู่กันมีลักษณะเดียวกันเพื่อกำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิต ก่อให้เกิดลักษณะพันธุ์แท้ เช่น พี พิมพ์ใหญ่ พี พิมพ์ใหญ่ เอ พิมพ์ใหญ่ เอ พิมพ์ใหญ่ และ อาร์ พิมพ์ใหญ่ อาร์ พิมพ์ใหญ่ เฮเทอโรไซกัสยีน คู่ของยีนที่เข้ามาคู่กันมีลักษณะต่างกัน ก่อให้เกิดลักษณะพันทาง เช่น พี พิมพ์ใหญ่ พี พิมพ์เล็ก เอ พิมพ์ใหญ่ เอ พิมพ์เล็ก และ อาร์ พิมพ์ใหญ่ อาร์ พิมพ์เล็ก พันธุแท้ เป็นชื่อเรียกพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่อัลลีลของลักษณะใดๆเข้ามาคู่กันมีลักษณะเหมือนกัน แล้วก่อให้เกิดโฮโมไซกัสโดมิแนนต์หรือพันธุเด่นแท้ โฮโมไซกัสรีเซสซีฟหรือพันธุด้อยแท้ พันทาง เป็นชื่อเรียกพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่อัลลีลของลักษณะใดลักษณะใดๆที่มาคู่กันมีลักษณะต่างกัน คือมีแค่ยีนเด่นคู่กับยีนด้อย